คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาทาง ไลน์นะครับบอกว่าเมื่อไหร่นะครับแอดจะลงแนวทางนะครับสูตรเจาะสามตัวให้นะครับแอดมินก็คำนวณลาวอยู่นะครับวันนี้ก็คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับแอดมินก็ประกบคู่เน้นๆนะครับมาให้แล้วนะครับ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่สองนะครับ อ่าก็งวดแรกก็ออก แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า นะครับเลขล่าง เก้าสอง นะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาก็ เก้า สี่ สี่ สาม ศูนย์ แปด นะครับเลขล่างออก สามสิบ นะครับแอดมินให้เด่น สามศูนย์เจ็ด นะครับเกือบแตกสามตัวนะครับในงวดประจำวันที่อ่าหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางและแอดมินก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับกับสูตรมังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับอ่า สูตรนี้นะครับคือสูตรตารางวันนะครับสูตรมังกรทองนะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับคือเลขสูตรนะครับ สูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอเอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆเลยนะครับของมังกรทองนะครับ สำหรับสูตรนี้ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ ฮานอยแล้วก็หวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับสูตรนี้ใช้คำนวณลาวพัฒนาและก็ไทยเท่านั้นเข้าดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มาดูนะครับแอดมินก็จะสรุปย่อๆให้นะครับ ในงวดวันจันทร์นะครับที่สิบเจ็ดนะครับของรัฐบาลไทยนะครับแนวทางที่ออกนะครับ เลขล่างนะครับสองเก้านะครับเข้านะครับผม เข้านะครับวันที่สิบเจ็ดตรงกับวันจันทร์นะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับ ก็จะมีใบประกบคู่อีกใบหนึ่งนะครับสำหรับใบนั้นแอดมินไว้ประกบคู่หรือพี่น้องจะจับดิบเลยก็ได้ก็เข้านะครับเลขออกห้าเก้าเก้าห้ามานะครับผมในงวดวัน วันที่สิบเจ็ดนะครับมันตรงกับวันจันทร์นะครับนี่มาทั้งคู่เลยนะครับตรงกับวันจันทร์นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับวันอังคารนะครับมันตรงกับวันที่หนึ่งนะครับตรงกับวันที่หนึ่งเลขออกสามศูนย์ นะครับวันอังคารที่หนึ่งกุมภานะครับสามศูนย์มาเต็มๆนะครับสำหรับพี่น้องที่จะจับคู่วินในตารางนี้ก็สามารถจับได้เลยนะครับ สำหรับวันจันทร์ที่แล้วของลาวพัฒนานะวันจันทร์นะครับเลขเด่นเก้ามานะครับผมเนาะ หัวเลยนะครับส่วนมากจะมาหัวนะครับเก้ากับสองก็มานะครับฝั่งลาวจะเอาสอง แปดนะครับเป็นเกณฑ์ล่าง ฝั่งไทยจะเอาสาม เก้า สามนะครับด้วยกันนะครับผมเนาะเลขออกแปด เก้า สามของลาวพัฒนาก็เข้าดีนะครับ แอดมินก็ใช้สูตรนี้แล้วครับคำนวณไทยนะครับสำหรับงวดถัดไปคือวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดก็คือ วันพุธนะครับที่สิบเจ็ดนะครับแนวทางก็จะมีเลขห้าเลขเก้าเลขสามเลขหนึ่งเลขศูนย์นะครับเลขสองกับเลขหนึ่งคือเลขส่วนเกินนะครับของตารางวันแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับก็จะเจาะตามตัวเลขสูตรนะครับถ้าพี่น้องชื่นชอบจับคู่จับวินก็จับได้นะครับเข้าดีนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับจับเปล่าๆก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรเจาะแอดมินก็เจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับผมประกบคู่ตัวแรกนะครับผมเจาะเน้นอยู่นะครับ อ่าเน้นนะครับ วิ่งนะครับผมเนาะเน้นเน้นเน้นนะครับตัวตัวแรกนะครับสูตรเจาะสามตัวก็คือ ศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ หก หก ศูนย์ นะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับสามตัวนะครับสำหรับศูนย์จะเจาะสามคู่นะครับผม อ่ามาดูถัดไปนะครับก็ตัวที่สองนะครับก็จะเจาะอยู่ที่สองนะครับ เน้นอยู่ที่สองนะครับก็จะมีสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สองนะครับสูตรประกบคู่ได้ตามนี้นะครับแล้วก็สาม สองนะครับประกบคู่นะครับเดี๋ยวมินจะเจาะให้สำหรับคนงบน้อยก็จะเจาะอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือสามนะครับถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบศูนย์กับสอง ตัวสุดท้ายก็คือสามก็จะมีสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง แล้วก็สาม เก้า นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเด่นสามนะครับก็จะเจาะนะครับสามคู่นะครับก็จะมีเด่นๆนะครับก็จะมีศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับสำหรับสองก็ระวัง สี่สองสองสี่ นะครับ สี่สองสองสี่ นะครับ สามสองสองสาม นะครับสำหรับศูนย์ก็ระวังสามศูนย์นะครับแล้วก็สามเก้านะครับ ก็จะเจาะให้หกคู่นะครับเดี๋ยวสำหรับสูตรเจาะสองตัวแอดมินก็จะไปวิเคราะห์มาให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการนะครับแอดมินก็มาเจาะให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจสูตรเจาะสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินเจาะไว้ให้นะครับผมเนาะก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขในตารางนะครับอ่านี่นะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยแอดมินจะวงกลมไว้ให้นะครับตัวเด่นเนาะ สำหรับคนงบน้อยนะครับอ่าชื่นชอบตัวไหนก็ ค่อยจับค่อยบายนะครับ อ่าถ้าไม่ชื่นชอบตัวที่วงกลมก็ลองคัดในตารางดูนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจาะสามตัวนะครับก็อย่าลืมเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็ตามตัวอักษรเลยนะครับเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แล้วก็ สาม สามนะครับสำหรับการเบิ้ลนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับเด่นๆงวดนี้นะครับก็ขอให้เข้าสามตัวตรงนะครับก็จะมีสู่สี่ศูนย์หก แล้วก็ สี่ สอง สี่นะครับแล้วก็จะมี สามศูนย์สองนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดสามตัวก็จะเจาะให้สามคู่นะครับ สำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็เอามานำเสนอ เอฟ ซี พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปก็ลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับแอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับเป็นเลขสูตรนะครับก็เข้าดีนะครับทั้งลาวแล้วก็ไทยถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับอยากได้สูตรสองตัวนะครับหรือว่าอยากได้สูตรเม็ดเดียวก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับจงมีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปขอให้เข้าสามตัวตรงๆนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ